มามา Shopping
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมามา Shopping ค่ะ
มามาช้อปปิ้งค่ะ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวดีๆ และก็เรื่องราวที่น่าสนใจค่ะสำหรับคนที่รักในการ Shopping และใส่ใจในการดูแลสุขภาพทั้งภายในและภายนอก วันนี้ค่ะต้องบอกว่ารายการของเรานะคะ มีเคล็ดลับดีๆ มาฝากกันสำหรับใครที่อยากจะหน้าดูอ่อนเยาว์ดูอ่อนวัยหรือว่าอยากจะดูเด้งเด็กค่ะ ห้ามพลาดกับวันนี้กับรายการมามา Shopping ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะอยู่กับเราทั้งสองคนนะคะ
ค่ะ
นั่นคือคุณส้มและก็น้องลูกตาลนะคะวันนี้ปัญหาของคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ที่มีตีนกา
โอ้โห
อยู่บนใบหน้า
เสียงดังเลยค่ะ
ใช่แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆ
ค่ะ
คนไม่ว่าจะวัยสาววัยกลางคนหรือว่าวัยที่มีอายุขึ้นมาหน่อย เป็นสิ่งที่ไม่ต้องการแน่นอนนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเรา
ค่ะ
รวมไปถึงร่องรอยลึกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าผากของเราหรือว่าร่องแก้ม
ค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมฟังดีๆนะคะ เพราะว่าลูกตาลค่ะมีผลิตภัณฑ์จาก Kelly Serum ค่ะ ที่จะช่วยดูแลปัญหาเหล่านั้นของคุณให้หมดไปนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของราคาคุณส้มคะ
อืมค่ะ
ถ้าคุณส้มฟังแล้วเนี่ยจะต้องตกใจ
ยังไงคะ
ยุคสมัยปัจจุบันแน่นอนค่ะว่ามีวิธีการดูแลหลากหลายช่องทาง
ค่ะค่ะ ถูกต้อง
หนึ่งช่องทางที่สาวๆชอบนั่นก็คือการฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์เพื่อเติมเต็มร่องรอยลึก
อ่ะ ค่ะ ถูกค่ะเจ็บด้วยอ่ะ
นะคะแต่ว่า ใช่แล้วค่ะ
หน้าบวมอีกต่างหากบางคนแพ้ยานะ
นอกจากนั้น
ค่ะ
ทำมาหากินเท่าไหร่เอามาลงกับสิ่งเหล่านี้หมดเลยเป็นเงินเป็นเม็ดเงินทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
แต่สำหรับวันนี้ค่ะเคลลี่
ค่ะ
serum ของเรามีโปรโมชั่นดีๆ แต่ถ้าเกิดนะคะ คุณผู้ชมท่านใดสนใจเนี่ยอดใจรอสักนิดค่ะก่อนที่จะได้พบกับโปรโมชั่น
ค่ะ
เราไปฟังในเรื่องของคุณสมบัติ เพราะหลายคนบอกว่าเฮ้ยบนโลกนี้
ค่ะ ค่ะ
นอกเหนือจากโบท็อกซ์ฟิลเลอร์แล้วยังมีอย่างอื่นอีกหรอคะ
ค่ะ
ที่ช่วยปกป้องในเรื่องริ้วรอย หรือช่วยเติมร่องรอยลึกตีนกา หรือบนใบหน้าของคุณผู้ชมได้ เพราะฉะนั้นค่ะ
ค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมได้มาเจอสิ่งดีๆ กับรายการของเราแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราต้องบอกก่อนว่าเคล็ดลับที่บอกตั้งแต่ต้นรายการนะคะหรือว่าการที่เราเนี่ยไม่อยากจะไปเจ็บตัวโบท็อกร้อยไหมฟิลเลอร์ค่ะเพราะว่าเคล็ดลับดีๆก็คือ
ค่ะ
Kelly Serum เนี่ยนะคะเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการปกป้องเติมเต็มฟื้นฟูด้วยเขาบอกว่าเป็นแพ็กเกจนะคือเหมือนเป็นเขาเรียกว่านะเป็นถุงอะเป็นซองเล็กๆอะซองเล็กๆแบบนี้ประสิทธิภาพนี่คือเยี่ยมมากๆเพียงแค่ง่ายๆนะคะตัวนี้เหมาะนะคะก่อนที่สาวๆหรือว่าคุณผู้ชายก็ได้นะที่แบบดูแลสุขภาพอะแล้วก็อยากจะมีใบหน้าที่ดูเต่งตึงอ่อนเยาว์อ่อนวัยนะคะอยากจะให้ทาบริเวณที่คุณไม่มั่นใจอย่างเช่นอย่างแรกเลยอย่างส้มเองสังเกตเลยตีนกา
เป็นซองเล็กๆ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติเลยประมาณ 25 เราจะมีตีนกาและ 1 เส้นอ่ะ27 มาละเส้นครึ่ง
ค่ะ
28 มาละเป็น 2-3 เส้นนะคะ
มาอีกเส้น สรุปมาทั้งเท้าแล้วนะคะของกาค่ะ
ใช่ คนที่จะเยอะที่สุดส่วนใหญ่จะเป็นตีนกานะคะ หรือว่าจะเป็นตรงหน้าผากอะไรแบบนี้นะคะอ่ะเอาเป็นว่าคุณฉีกซองมานะคะแล้วก็บีบ serum ของเราขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทาครีมแล้วก็ใช้นิ้วนางทำไมถึงใช้นิ้วนางรู้ไหม
ค่ะ
เพราะว่านิ้วนางนี่แหละค่ะเป็นนิ้วที่สามารถจะสัมผัสและเป็นนิ้วที่กดเบาที่สุดทำให้ครีมนะคะแล้วก็หรือ serum นี่แหละนะมันซึมเข้าไปเนาะสู่เซลล์ผิวแล้วหลังจากนั้นทิ้งไว้
ค่ะ
3 นาที แล้วก็ทาเครื่องสำอางทาเฮ้ยมันจะฟื้นฟูแล้วเติมเต็มคือแบบมันจะดูเต่งตึงขึ้นมาเลยใช
จะไม่มีร่องรอยเลยใช่ไหมคะ
่
และที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับ
ค่ะ
Kelly Serum ของเราค่ะ ถึงแม้จะเป็นซองเล็กๆนะคะ แต่มากด้วยประสิทธิภาพ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเราขอแนะนำว่าเมื่อคุณฉีกซองแล้วนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพของ serum ของเรามากยิ่งขึ้นเนี่ยควรใช้ให้หมดในครั้งเดียวค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราบรรจุซองมาเนี่ยพอดีกับรอบดวงตาหรือว่าบริเวณใบหน้าของเรานะคะ เพราะฉะนั้นฉีกซองแล้วเพื่อให้คุณภาพของเรานะคะ
ค่ะ
คงกระพันเรียกได้ว่าคงกระพันเลยนะคะคุณผู้ชมก็ควรจะใช้ให้แบบว่าหมดไปในครั้งเดียว
อืม ใช่ค่ะ
และสำหรับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Kelly Serum ของเรานะคะ คุณผู้ชมวันนี้ค่ะ ท่านใดที่อยากดูแลผิวหน้า ปฏิบัติตัวเองจากภายในสู่ภายนอก ลบเลือนริ้วรอย และบำรุงผิวไปในขณะเดียวกัน วันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะสำหรับ Kelly Serum 1 กล่อง ราคาปกติ 4,500 บาทนะคะ และที่สำคัญค่ะ วันนี้ใครที่ชมรายการของเรามีสิทธิพิเศษค่ะ นอกเหนือจากการสั่งแล้วได้รับ serum ของเรา 1 กล่องแล้ว วันนี้เราแถมเป็น Kelly ครีม 1 กระปุกค่ะ เอาไว้บำรุงใบหน้านะคะ ให้กับคุณผู้ชมได้มีผิวหน้ากระจ่างใส หรือว่าจะนำไปมาร์กหน้าก่อนนอนก็ได้นะคะ ยิ่งจะทำให้ผิวหน้าของคุณชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น มูลค่า 3,500 บาท ซึ่ง 2 อย่างนี้ค่ะ มูลค่ารวมแล้ว 8,000 บาท แต่สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ การดูแลตัวเองเป็นผู้หญิงยุคใหม่ อยากมีผิวสวยไม่มีริ้วรอยค่ะ เราแถมให้เลยนะคะกับ Kelly Serum อีก 1 กล่อง รวมแล้วคุณได้ทั้งหมด 3 อย่างนะคะ ในราคาเพียงแค่ 3,200 บาท ลดจากราคา 12,500 บาท เรียกได้ว่าลดเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจผลิตภัณฑ์ Kelly Serum ของเรา ยกหูโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ที่หมายเลข 02-126-3133 นะคะ ย้ำอีกหนึ่งทีค่ะคุณผู้ชม 02-126-3133 และสุขภาพผิวที่ดีของคุณผู้ชมนะคะ ก็จะไม่ไปไหนค่ะ
อ่ะปรบมือหน่อย โอ้โห โปรโมชั่นดีๆนะคะ มีเฉพาะกับรายการมามา Shopping เท่านั้นละค่ะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปพบกับแขกรับเชิญ ต้องไปดูคลิปกันก่อน เรามีคลิปค่ะ
ค่ะ
เป็นคุณป้าหนึ่งท่านที่มีปัญหาบริเวณหางตา และได้ทดลองใช้ Kelly Serum ด้วย โอ้ยจะเป็นอย่างไรตื่นเต้นแล้วไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นคลิปค่ะคุณผู้ชม อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ before นะ before ก็คือเนี่ยแหละค่ะ เราก็ฉีกซองเลยนะคะค่ะแล้วทีนี้อย่างที่บอกว่า
ใช้นิ้วนาง
เทคนิคก็คือต้องใช้นิ้วนางนะคะในการที่จะกดเบาๆ
ค่ะ
เพราะนิ้วนางเป็นนิ้วที่มีประสิทธิภาพที่จะทำให้น้ำหนักเนี่ยดูบางเบาที่สุดนะคะ เขาบอกว่าทิ้งเอาไว้ประมาณ 3 นาทีคุณลูกตาล โอ้โห
ว้า
สุดยอดจริง
ว
ๆ ค่ะ แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าคลิปเนี่ยอาจจะยังไม่จุใจพอวันนี้รายการของเรามีความพิเศษมากกว่านั้นมาฝากกันยังไงคะคุณลูกตาลคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้เรามีการทดลองนะคะสาธิตวิธีการใช้
ค่ะ
serum Kelly ของเราเนี่ยกันแบบสดๆในรายการเลยค่ะ
อืม
ให้เห็นถึงประสิทธิภาพ serum ของเรากันแบบโอ้โหจุใจเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญที่มาทางรายการของเราด้วย
ถูกต้อง
เอาเป็นว่าเราไปเจอกันเลยดีกว่าไหมตื่นเต้นแล้วอ่ะโอเคไปทางนั้นนี้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ปรบมือหน่อย้
เย และนี่ก็คือโฉมหน้าแขกรับเชิญของเรานะคะคุณผู้ชมก็
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ะ
ะ
แนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่านะคะว่า
ะ อ่า
เชิญค่
คุณป้าชื่อเสี
ค่ะ
ะ
ยงเรียงนามอะไร
ป้าพิมพาค่ะ
คุณป้าพิม
ค่ะ
ค่ะ
พาคุณป้าถามก่อนตอนนี้คุณป้าอายุเท่าไหร่ละคะ
อายุ53แล้วค่ะ
53 แล้ว
53 ใช่ไหมเรียกว่าเป็นวัยเบาๆ
จ้า
ไว้
สู่กำลังจะ
ค่ะ
เบาๆ
เข้าสู่วัยใสๆใช่ไหมคะคุณป้าถามนิดนึง
ค่ะ
คุณป้าเนี่ยรู้จัก Kelly serum ได้ยังไงคะคุณป้าคะ
อ๋อ อ๋อก็ดูจากทีวีอะค่ะแล้วก็สนใจนะหน้ามีริ้วรอยอยากแบบมีแบบเป็นริ้วรอยตรงหาง
อ๋อ
ตรงหางต
คิ้วเนาะแล้วก็ต
ค่ะ
าค่ะ
รงหน้าผาก
อืม
ค่ะก็
เดี๋ยวนะ
ป้าอยากหาย
คุณป้าบอกว่าอะไรนะคะ
อยากใช้
อ๋อ อยากหาย
จ้า
ค่
อยาก
อยากหาย
ะ
หายอยากกลับมาสาว
แล้วก็อยากใช้ยา อยากกลับมาสวยอี
อุ้ยโอ้ยคุณป้าน่ารักมากเลยค่ะ
ก
น่ารัก
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะทีมงานกระซิบมานิดนึงว่าจริงๆแล้วคุณป้าเนี่ยนะสนใจก็เลย
มาก
ค่ะ
โทรเข้ามานะคะที่เบอร์
ค่ะ
ค่ะ
021263133 เช่นเดียวกัน ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถโทรเข้ามาแล้วก็ทิ้งเบอร์เอาไว้แล้วก็บอกว่าอยากจะเข้ามาร่วมทดลองสินค้าสดๆนะคะ
ค่ะ
เหมือนคุณป้าพิมพานะคะคุณ
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ป้า แล้วคุณป้าเนี่ยนะแบบมีปัญหาแบบนอกจากตรงตีนกาแล้วอยากสวยเพิ่มขึ้นแล้วมีตรงไหนอีกบ้างไหมที่รู้สึกว่าอยากสาวขึ้นหรืออยากจะเพิ่มความมั่นใจคะ
อ๋อ ก็อยากให้มันแบบหน้าตึงทั้งหน้า
เอ
หน้าตึงหน้า
เลยเลยค่ะ
อ
แต่ปกติ
แต่ต้องแบบ
ริ้วรอยของคนเราค่ะคุณส้ม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
จะมีบริเวณปลายคางนู่นนี่นั่นไม่ได้เพียงเฉพาะแค่
ค่ะ
ค่ะ
ตาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้เราตอบสนองโจทย์นั้นนะคะของแข
ค่ะ
ค่ะ
กรับเชิญของเราได้แน่นอนค่ะด้วยผลิตภัณฑ์อย่างนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
จิ๋วแต่แจ๋วค่ะเคลลี่
นะซองเล็กๆใช่ไหมใช่ค่ะ
serum นั่นเองค่ะ ซึ่ง1ซองนะคะสามารถใช้ได้1ครั้งเดี๋ยวคุณส้มนะคะจะมาทำการทดลองโดยใช้ผลิตภัณฑ์ Kelly serum ของเราเนี่ยแหละค่ะให้กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูประสิทธิภาพของ
ค่ะ
Kelly serum ซองนี้กันนะคะคุณส้มพร้อมไหมคะ
พร้อมมากเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
ค่ะคุณป้าพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ต้องถามคุณป้าด้วยส้มพร้อมอย่างเดียวไม่น่าจะได้
ค่ะ
ค่ะ
ต้องขออนุญาตหยิบนะคะคุณป้าอันนี้ทำให้ดูนะนี่คือ1ซองจริงๆนะคะของ
ค่ะ
Kelly Serum นะคะเดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพว่าจะแจ๋ว และก็ทำให้คุณป้าดูโดดเด้งขึ้น เหมือนแบบว่าเป็นวัยสาวใสได้มากน้อยขนาดไหนขออนุญาตฉีกเลยละกันค่ะนี่ละค่ะ
ใช่แล้วค่ะ การฉีกซองก็ง่ายนะคะ จะมีรอยปะอยู่แล้วนะคะเมื่อฉีกมาแล้วค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เรามาดูกัน
นี่เราคือจริงๆถ้าเป็นส้มเนี่ยจะชอบบีบขึ้นมาก่อนเราจะได้เห็นเนื้อของ
ค่ะ
serum ว่าเป็นเนื้อที่ดูเข้มข้นนะแต่ว่า ดูบางเบาแล้วก็พอแต้มส้มเป็นคนชอบแต้มที่มือก่อนเพราะว่าบางทีเราบีบมาเยอะไงแล้วพอมันเยอะปุ๊บเนี่ยบางทีทาแล้วมันกลายเป็นแบบเยอะเกินไปเราก็ต้อง
ค่ะ อาจจะเหลือก็ได
วาง้ไว้ตรงนี้คือเกลี่ยเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยแต้มนะคะที่ใต้ตาคุณป้าอยากจะให้ส้มแต้มตรงไหนคะ
ค่ะ
ใต้ตาแล้วก็หน้าผากอะค่ะ
ค่ะ
มีรอยแบบย่นเยอะเลยค่ะ
ปัญหาคุณป้าก็คือ
มีหางคิ้วนี้แล้วก็หน้าผาก
ตรง ค่
ค่ะ
นะคะที่มีรอยย่นนะคะ
ะ นะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นนวัตกรรมที่ดีมากไม่เจ็บนะคะ
ขออนุญาตคุณป้านะคะ ไม่เจ็บไม่เจ็บ
สบายใจได้เลยค่ะ แล้วก็วิธีการป้าย serum ของเรานะคะ นั่นก็คือการใช้นิ้วนางอย่างที่คุณส้มบอก แล้วก็ค่อยๆตบไปนะคะเกลี่ยจนทั่วบริเวณที่คุณอยากจะใช้
ค่ะ ค่ะ
serum ของเรานั่นเอง แล้วก็แตะไปเบาๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะดวงตาใช่ไหมคุณส้ม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มันเป็นจุดที่อ่ อนเยาว์มากแล้วก็เซนซิทีฟมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้คือจุดแรกนั่นคือบริเวณหางตาหรือที่สาวๆนะคะเรียกว่าตีนกานั่นเองนะคะ เพราะว่า
<laughs>
ริ้วรอยพวกนี้มันห้ามกันไม่ได้ นอกเหนือจากวัยแล้วยังเกี่ยวข้องกับอิริยาบถในการที่เราแสดงความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ด้วยเนาะ
ใช่นี่ไงนี่ขนาดทานี่ต้องแบบใช้อารมณ์นะ
ค่ะ อ่ะ
กลัวกลัวกลัวผิดมี
มี inner
inner
ค่ะ
กลัวผิดกลัวผิดกลัวทาผิดเส้น
นอกเหนือจากบริเวณหน้าผากแล้วค่ะคุณส้มคะ
<laughs> ค่ะ
คุณป้าแอบกระซิบมาว่าอยากจะได้บริเวณข้างแก้มด้วย
ค่ะ อ่า
เวลาเรายิ้มอย่างเงี้ยเหมือนจะมีรักยิ้มอัตโนมัติแต่มันเป็นรักยิ้มที่ใหญ่มาก
ค่ะ แต่เป็นขีดใช่ไหมคุณป้าถ้าส้มไม่ถ้าส้มทายตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณป้าเอาล่ะ
ใช่ค่ะ ลองทากันนะคะ
คุณผู้ชมบางท่านบอกว่าเอาหนึ่งซองดูเหมือนมีน้อยหรือเปล่าไม่จริงค่ะหนึ่งซองนี่โหยเนื้อทั้งเข้มข้นแต่บางเบาแล้วก็เยอะด้วยนะ
ไม่จริงค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะก็จะเติมเต็มนะคะ
ฉะนั้นเนี่ย ค่ะ
ในส่วนของผิวของคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ให้กลับมาฟื้นฟูมีสุขภาพผิวที่ดีขึ้น แล้วก็ดูเต่งตึงขึ้นร่องรอยลึกต่างๆนะคะ
ค่ะ
ก็จะจางลงแล้วก็หายไปในที่สุดนะคะ และแนะนำค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
Kelly Serum ของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าคุณผู้หญิงท่านใดเนี่ยชอบแต่งหน้าให้ทาก่อนแต่งหน้าจะ
ค่ะ อ่า
work มากๆเลยค่ะ
ค่ะบอกยังไงอ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะเวลาแต่งมันจะได้ดูสวยใช่ไหม
ใช่ มันจะได้แป้ง มันจะได้ไม่ไปกองกันอยู่บริเวณเหวรอบแก้มหรือว่ารอบตาค่ะ <laughs> บางคนมีร่องรอยค่ะคุณผู้ชม
<laughs> อ่าอารมณ์ประมาณนี้
พอแต่งหน้าไปค่ะ
ตรงนี้ด้วยไหมคะคุณป้า
แป้งมันก็จะไปอุดอยู่ตรงบริเวณร่องรอยนะคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้อ่า
นี่โตโตโตข้างๆข้างๆ โอ้
อ่า
อันนี้ถือได้ว่าเป็นเคสตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะ ที่เขาบอกว่า โอ้โห
อันนี้แถมด้วยนะ อันนี้แถมด้วย
ใช่ ซองเนี่ย
ยังไม่พอยังไม่พอนี่คุณป้าคะส้มขออนุญาตนะคะ ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ร่องแก้มร่องแก้มร่องแก้ม
ร่องแก้มหน่อยหนึ่ง
บีบให้หมดไปเลย
ใช่ค่ะ
บีบให้หมดหนึ่งซอง
แต่ยังไงคุณผู้ชมนะคะ ก็ต้องบีบหรือใช้ให้หมดภายในครั้งเดียวนะคะ อย่าเก็บไว้เพราะว่าประสิทธิภาพของครีมเนี่ยจะอาจจะลบเลือนนะคะ แล้วก็จางหายไปได้ เพราะฉะนั้นใช้ไปเลยค่ะ ทั่วใบหน้ายิ่งดี หรือท่านใดที่บอกว่าแล้วถ้าเราไม่ได้ประสบปัญหานะคะ
ค่ะ
ในส่วนของมีริ้วรอยล่ะ จะใช้
ค่ะ
serum ตัวนี้บำรุงได้หรือเปล่านะคะคำตอบบอกได้เลยคุณส้มว่า
ค่ะ ว่าได้สิคะ
ใช่แล้วเพราะว่าอาจจะเป็นการปกป้องก่อนเกิดริ้วรอยก็ได้ ถูกไหมคะ
แต่บางคนบอกว่าอ้าวสมมุติว่าเกิดแต่งหน้าไปแล้วว่าทาทับระหว่างวันได้ไหมได้ไหมคะคุณลูกตาล
ได้สิคะ แต่งหน้าไปแล้วมีเครื่องสำอางอยู่บนใบหน้า
ค่ะ
อยากจะทา
ค่ะ
Kelly Serum ของเรานะคะ ได้ไหมก็โปะไปเลยค่ะ บริเวณไหนอยากโปะก็โปะได้ตามใจชอบ เพราะว่านอกเหนือจากการที่ดูแลปฏิบัติผิวคุณแล้ว ยังเป็นการฟื้นฟูสุขภาพผิวให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วย
ค่ะ
เสร็จหรือยังคะ
แถมแถมแถมค่ะแถมค่ะแถมค่ะต้องแถมค่ะ
แถมอีกครีมมันเยอะมาก serum ของเรามันเยอะมากๆจริงๆนะคะ
ค่ะ คุณป้ารู้สึกไงบ้างคะตอนนี้
ทาแล้วก็เย็นหน้าแบบสบายอะค่ะ
ค่ะ รู้สึกเหนอะหนะไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เลย
ไม่เลย
ไม่เลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ขนาดเราชโลม serum เยอะขนาดนี้ยังไม่
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกเหนอะหนะเพราะว่ามันจะซึมไปในผิวใช่ไหมคะ
มันเหมือนซึมเข้าไปแบบสบายอะค่ะซึม
เหมือนซึมเข้าไปสู่ผิวชั้นใน
เหมือนเราได้ทำ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
สปาใบหน้านะคะ
เดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้ประมาณ 3 นาทีค่ะคุณผู้ชมโดยประมาณ
ค่ะ
และเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูผลลัพธ์เราแนะนำกันก่อนไหมคะว่า
ค่ะ
Kelly Serum เนี่ยนะคะ มีส่วนผสมอะไรบ้างที่สำคัญ นั่นคือแมงกระพรุนนั่นเอง คุณลุงตาลตกใจไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวถามคุณป้าก่อน คุณป้ารู้ไหมว่าแมงกะพรุนเนี่ยสามารถเป็นส่วนผสมนะ อยู่ใน serum ตัวนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็
<laughs> คุณป้าบอกว่า
น่าตกใจปกติคุณป้าบอกกินอย่างเดียวค่ะ
คุณป้าบอกกินอย่างเดียวค่ะ แล้วตอนนี้คุณป้าบอกว่าฉันรอสวยอย่างเดียวอะเอาเป็นว่าใครที่ไม่เข้าใจก็คือว่าแมงกะพรุนนะคะ
ก็
เป็นส่วนผสมที่สำคัญของ Kelly Serum ซึ่งถ้าเปรียบก็คืออย่างนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าใครไม่รู้จักดังมากเลยนะ ในต่างประเทศ
ค่ะ
โดยเฉพาะตอนนี้ประเทศไทยก็เริ่มดังแล้ว เราจะเปรียบแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมติไปต่างจังหวัดคุณลูกตาล คุณจะเห็นว่าดินแห้งๆเลย แตกๆเลย อันนี้รู้สึกว่าเหมือนเป็นดินแบบไหน
มันจะต้องแข็งมากแห้งมาก
แตกระแหงแห้งๆ ใช่ไหม
แล้วก็เป็นร่อง
ใช่
เป็นรอย เป็นหลุมลึกลงไป
ดูแบบน่ากลัว ไม่มีใครอยากเข้าไปเหยียบกลัวตกลงไปในหลุม
ใช่ค่ะ ใช
ถูกต้องค่ะ
่
แต่ว่าแมงกระพรุนตัวนี้นะคะ หรือว่า serum แมงกระพรุนเนี่ยนะคะ จะเข้าไปนะคะทำการเหมือนกับว่าเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับน้ำเพราะว่าเขามีน้ำเนี่ยอยู่ในส่วนผสมถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหในตัวแมงกะพรุนใช่ไหมคะ
ถูกต้องจะทำให้ผิวมีความชุ่มชื้น แล้วก็อิ่มน้ำมากขึ้นเผยผิวสุขภาพดีและกระจ่างใสค่ะ
ใช่ค่ะและตัวต่อมาของเรานะคะนั่นก็คือบูกินเอดค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสารสกัดเข้มข้นจากสาหร่ายทะเลสีเขียวแกมน้ำเงินนะคะสำหรับสาหร่ายตัวนี้คุณผู้ชมคะเขานำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสเลย และก็มีประวัติยาวนานมากๆค่ะ ถือได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตในยุคแรกของการกำเนิดโลกเมื่อ 3,000 ล้านปีเลย และยังคงสายพันธุ์อยู่ในปัจจุบันนะคะ เราจึงได้สารสกัดที่มีคุณภาพกลไกการป้องกันตัวเองได้ดีนะคะ ด้วยโปรตีนต่างๆ มากมายที่จะทำให้ผิวหน้าของคุณผู้ชมนั้นนะคะ รู้สึกชุ่มชื้นที่สำคัญเลยค่ะ สารบางตัวของเรานะคะ ที่ได้มาจากธรรมชาติตรงนี้เนี่ยยังช่วยต้านอนุมูลอิสระได้อีกด้วยค่ะริ้วรอยของคุณผู้ชมจึงดูเล็กลงแล้วก็ตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองกับบูกีนเอ็ดของเราค่ะ
โอ้ยมหัศจรรย์มากเลยค่ะ แต่ว่าส่วนผสมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าเขามีสาหร่ายทะเลนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นส่วนผสมถึง 5 ชนิดด้วยกัน ชื่อเนี่ยก็คุ้นหูมากๆเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่สาหร่ายฟูกัสค่ะ ก็จะเป็นสีแบบว่าเขียวเข้มปนเหลืองนะคะ แล้วก็สาหร่ายโนริเป็นสีแดงนะจ๊ะ
ค่ะ
สาหร่ายเอนทีโรโฟฟานะคะ ก็คือสีเขียว สาหร่ายวากาเมะต้องออกเสียงด้วย
อืม
สีน้ำตาลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สาหร่ายตัวนี้อีกอันหนึ่งก็คือสีแดงแบบกิ่งนั่นเองนะคะ สาหร่ายทั้งหมดเนี่ยอุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญที่มีความสมดุลตามธรรมชาติ จะช่วยเข้าไปดูดซึม แล้วก็ฟื้นฟูผิว แต่คุณนุตาทราบไหมนอกจากผิวเราจะสุขภาพดีมีชีวิตชีวาแล้วนะคะ
ค่ะ
เมือกของสาหร่ายจะทำหน้าที่ในการดูดซึม แล้วก็กักเก็บน้ำเอาไว้ในลักษณะของการเคลือบผิวแบบบางๆ
อืม
ดีไงเคลือบผิวเวลามีอะไรมาตกกระทบทำให้ผิวกระชับ
ค่ะ
แล้วก็ลดการสูญเสียของน้ำค่ะ รวมทั้งสาหร่ายก็ยังมีแร่ธาตุต่างๆ ที่จำเป็นต่อผิวอีกมากมายค่ะ อีกหนึ่งอย่างค่ะที่บางคนบอกว่าอยากจะดูหน้าออร่าดูมีเปล่งประกายนะคะสำหรับผิวของคุณค่ะ
ค่ะ
นอกจากจะใช้ Kelly Serum แล้วเนี่ยนะคะ นี่เลย ที่คุณลูกตาลถืออยู่เป็นอะไรคะ
นั่นคือ Kelly ครีมค่ะ
ถูกต้องค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมหลักๆก็คือปลาดาว ปลาดาวถ้าสมมติเราเคยเห็นเนาะในท้องทะเลก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ดูเป็น5แฉกปลาดาวเนี่ยเขาจะมีเซลล์เป็นของตัวเอง สมมุติว่าเซลล์ไหนของปลาดาวนะคะ ที่ถูกขาดหายไปหรือมีคนทำร้ายเนี่ยเซลล์เขาจะงอกใหม่ออกมาเอง
ค่ะ นั่นก็คือความอัศจรรย์ของปลาดาวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สารตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้ลดการหย่อนคล้อยนะคะ ลดการเกิดร่องริ้วรอยต่างๆ กระตุ้นการสร้าง Collagen และทำให้ผิวมีชีวิตชีวาแล้วก็เนียนนุ่มด้วย สมมุติว่าวันไหนอยากสดใส มีงานสำคัญสำคัญ
ค่ะ
เอามามาร์กได้เลยนะ ตื่นเช้ามาหน้าสดใสเด้งกระจาย
รับรองว่าออร่าจับมากกว่าเจ้าของงานที่จะไปอีกนะคะ
ถูกต้อง
ถ้าใช้ครีมตัวนี้นะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจค่ะง่ายๆค่ะไม่ว่าจะเป็นตัว
ใช่ค่ะ ค่ะ
Kelly Serum หรือว่า Kelly ครีมของเรานะคะวันนี้ขายคู่กันค่ะจากราคาปกติ
ค่ะ
8,000 บาทวันนี้เหลือเพียงแค่ 3,200 บาทเท่านั้นแต่ช้าก่อนค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะเป็นแฟนรายการของเราและโทรเข้ามานะคะที่หมายเลข
ค่ะ ค่ะ
021263133 ค่ะคุณจะได้แถมนะคะ Kelly Serum ไปอีก 1 กล่องเลยมูลค่า 4,500 รวมของแถมอย่างที่บอกไปนะคะคุณผู้ชมคุณส้ม
ค่ะ
12,500 บาทคุณไม่ต้องจ่ายค่ะเพราะว่าคุณจ่ายเพียงแค่
ค่ะ
3,200 บาทเท่านั้นเองสำหรับนะคะครอบครัวมามา Shopping ของเรา และสำหรับช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมก็ถึงเวลาที่จะไปดูประสิทธิภาพและผลลัพธ์ของ Kelly Serum ของเราจริง ๆ แล้วล่ะค่ะ พร้อมหรือยังคะคุณผู้ชมคุณส้มพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3แขกรับเชิญของเรา
หันไปเลยโอ้โหคุณป้าสุดยอด
โอ้โห
Amazing มากเลยค่ะไม่ได้ acting แต่อย่างใดคุณป้าคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไม่เชื่อสายตาเราสองคนขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ยื่นกระจกวิเศษนะคะ ให้คุณป้าดูด้วยตัวเองดีกว่าในสำหรับข้างที่เราได้ทา
ค่ะ ค่ะ
serum ของเราไปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ค่ะหน้าแบบ แบบดูดีขึ้นเลยอะค่ะบางตาเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เมื่อสักครู่คุณส้มทาจุดไหนไปบ้างลองเน้นย้ำคุณผู้ชมสิคะ
ค่ะ ต้องเน้นก่อนคุณผู้ชมบางท่านอาจจะเพิ่งเปิดมาหรือคุณผู้ชมบอกว่าเอาสงสัยว่าสรุปแล้วเนี่ยได้ทาตรงไหนบ้างนะคะ
ค่ะ
Kelly Serum นะคะหน้าคุณป้าส้มขออนุญาตอีกรอบหนึ่งส้มทาจุดนี้นะคะตาข้างซ้ายนะคะตรงตีนกาเห็นไหม
ค่ะ บริเวณตีนกา
ว่า ขีดตรงตีนกาเนี่ยดูจางหายไป
ใช่ ตอนแรกจะมีหลายๆขีดด้วย
ดูตื้นขึ้น ดูตื้นขึ้นนะคะต่อมาก็คือคุณป้าบอกว่าช่วยทาให้หน่อยนะคะน้องส
ค่ะ ตอนแรก้มีนะ
ม ตอนแรกมีตอนนี้เนี่ยเรียกว่าบางเบาและดูจางขึ้นนะคะนี่นะขีดตรงนี้เห็นป่ะ
ค่ะ อื
จริงๆแล้วยังมีนิดนึงแต่ว่าถ้าคุณป้าอยากให้สวยกว่านี้คุณป้าประโคมได้เลย
ม ค่ะ ใช่แล้วค่ะบริเวณหน้าผากค่ะ
<laughs> ค่ะ หน้าผากด้วยค่ะ
คุณส้มตึงมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ซ้ายเนี่ยคิ้วคุณป้าเห็นไหมคะว่าด้านซ้ายเนี่ยจะดูยกขึ้นนิดหนึ่งนะคะบวกกับหน้าผากจะดูแบบดูตึงขึ้นดูไม่มีแบบรอยขีด
ค่ะ
นี่แหละเพราะว่า Kelly Serum เขาช่วยในการฟื้นฟูนะคะแล้วก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูฟูแล้วก็เติมเต็มร่องรอยต่างๆที่เกิดขึ้นกับใบหน้าของเราเวลาที่เราแสดงอารมณ์หรือมีอายุที่มากขึ้นค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ
ค่ะ
เราเรียกได้ว่าเรียวกันสดๆเลยในรายการมามา
อืม
Shopping ของเราให้เห็นผลชัดเจนค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนะคะตัว
ค่ะ
serum หรือว่าจะเป็นตัวครีมตัวนี้ค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษที่เรียกได้ว่า โอ้โห จะต้องตกใจช็อกโลก เพราะว่าสินค้าที่วันนี้เรานำมาให้กับคุณผู้ชมเนี่ยราคารวมมูลค่ากว่า
ใช่ค่ะ
12,500 บาท แต่เราจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมที่น่ารักของรายการของเรานะคะ เพียงแค่
ค่ะ
3,200 บาท ได้รับอะไรบ้าง ได้รับนะคะ Kelly Serum ตรงนี้ค่ะ 2 กล่อง
ค่ะ
และก็ Kelly นะคะครีมกระปุกนี้ที่เป็นส่วนผสมนะคะของปลาดาวคุณสมบัติต่างๆ
อืม
มากมายเยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวล 3,200 บาทเท่านั้นเองแต่ถ้าท่านใดนะคะ
ถูกต้องค่ะ
รีบโทรเข้ามาของจะยังไม่หมด
ค่ะ
คุณยังจะได้ประทังความสวยไปอีกนาน
ถูกต้อง
นะคะที่หมายเลขอะไรคะคุณส้ม
021263133 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ หมายเลขนี้ 021263133 หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางค่ะ
ค่ะ
นั่นคือทางไลน์นะคะกับ
ค่ะ
well_shop นั่นเองค่ะ
ถูกต้องที่สำคัญทีมงานบอกว่า ใครสั่งทั้งหมดเราส่งฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการส่งด้วยอ่ะเอ้ยรสมากเลย
โอ้โหอันนี้ต้องถูกใจหลายๆคน เดี๋ยวพิธีกรจะต้องสั่งเองแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่านอกเหนือจากการดูแลฟื้นฟูผิวแล้วค่ะคุณส้ม
ค่ะ ค่ะ
ใครที่ใช้ก่อนก็เขาบอกว่าเป็นการบำรุงก่อนที่จะเกิดริ้วรอยก็ยังได้เลยนะคะ
ใช่เป็นการลงทุนที่ไม่ต้องเจ็บตัว
ใช่ ไม่ต้องเสียเงินเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านล้านวันนี้ราคาถูกมากๆ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยคุณส้มใช้ได้นาน
ใช่ค่ะ
เป็นเดือนค่ะสำหรับ Kelly ครีมนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
serum ของเราก็เป็นเดือนเหมือนกันแต่ใครที่ใช้แบบประหยัดหน่อยนึงครีมกระปุกเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆท่านบอกว่า 6 เดือน
6 เดือนก็ได้
6 เดือนยังมีเลย เพราะว่าเราใช้เท่าเม็ดถั่วเขียว
ถูกต้องเป็นดิฉันนะ ประโคมแล้ว เพราะว่าทำไมรู้ว่าชอบมาร์กแล้วจริงๆแล้วเนี่ยใช้ได้ตลอดเวลามาร์กแล้วหน้าเย็นตื่นมาแล้วหน้าเด้งกว่าเจ้าของงานก็โอเค
ใช่ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจากกันไปค่ะเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณนะคะแขกรับเชิญคุณป้า
ค่ะ ค่ะ คุณป้าพิมพานะ
ค่
เลิกเรียกคุณ
คะที่
ะ
ป้าดีกว่าคุณพี่พิมพา
วันนี้ อ่ะคุณพี่นะคะ คุณพี่พิมพาเปลี่ยนจากคุณป้าเป็นคุณพี่พิมมี่
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ที่มาร่วมนะคะ พูดคุยกับเราด้วยแล้วก็เป็นทั้งแขกรับเชิญ แล้วก็คนที่มาทดลองจริง ๆ จากคนที่สนใจจากทางบ้านแต่โทรเข้ามา ทีมงานโทรกลับไปปุ๊บเนี่ย คุณป้าได้มาปรากฏตัวแล้วสวยขึ้นรู้สึกไงบ้างคะ สั้นๆ ง่ายๆว่ารัก
ก็
Kelly Serum ไหม
รักค่ะแล้วก็เดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวจะโทรสั่งซื้อเลยค่ะ
นี่ เอาปรบมือให้หน่อย
ค่ะ
ตบมือให้กับแขกรับเชิญของเราแล้วก็ต้อง
จ้า
ค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่นะค
คุณค่
ค่ะสวัส
ะพี่พิม
ะ
ดีค่
พี่พิมมี่
มี่
ะค่ะ
ด้วยค่ะ
เปลี่ยนชื่อเราไปเลยนะคะ
ค่ะ
ก่อนจากกันไปเน้นย้ำโปรโมชั่นกันอีกนิดนึงค่ะสำหรับ
ค่ะ
Kelly Serum นะคะ พร้อมกับ Kelly ครีมค่ะ รวมมูลค่ากว่า 12,500 บาทเราไม่ขายค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ในราคาเพียงแค่ 3,200 บาทเท่านั้นเพียงแค่คุณยกหูโทรมาหาเราที่หมายเลข 021263133 กับรายการมามา Shopping ของเรา และสำหรับวันนี้ค่ะเราทั้งสองคนนะคะ
ค่ะ ต้องลาไปก่อนนะคะ ติดตามกันได้ใหม่กับรายการมามาช้อปปิ้งค่ะวันนี้เราสองคนและคุณป้าพิมมี่ลาคุณพี่พิมมี่ดีกว่านะคะอ่ะลาไปก่อน
มามาช้อปปิ้งนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่
ะ
บ๊ายบายค่
ะ
บ๊ายบายค่ะ
ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
สวยนะคะ
พอดี
มามา Shopping